มีคนทะเลาะวิวาทกันชาวบ้านเขาก็กังวลใจเพราะว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนมันเพิ่งมีข่าววัยรุ่นทะเลาะวิวาทแล้วก็ยิงกันรอบนี้มีคนเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเอาไว้ได้ต่อยกันตรงถนนเลยค่ะ ทราบในเวลาต่อมาว่าคนบาดเจ็บชื่อว่าบังมดนะคะ ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกาย จนร่วงลงไปกองกับพื้น แต่ตอนนั้นเหมือนไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าไปห้ามเข้าไปช่วยเท่าไหร่อะค่ะคือคาดการณ์ว่าอาจจะกลัวโดนลูกหลงด้วยหรือเปล่าผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่พัฒนาการสามสิบสองกำลังจะไปพูดคุยสอบถามกับชาวบ้านดูลักษณะจุดเกิดเหตุอยู่ๆค่ะคุณโดนัทดาราวันผู้สื่อข่าวเราบอกเห็นผู้ชายคนนึงค่ะเดินถลกเสื้อถลกแขนเสื้อมาเลยแล้วก็โวยวายค่ะมาบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนโดนทำร้ายอยู่ในเหตุการณ์นั้นนี่เพิ่งกลับมาจากการแจ้งความเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดเลย
เด็กตรงนู้นน่ะมันไม่ใช่เด็กแล้วผู้ใหญ่แล้วพี่
เอาของวางนี่เอาของเอาของวางนี่เอาของวางนี่
อะไร เออก็แค่นั้นแหละแต่ผมเหนื่อยกลับมาแล้วพี่พูดอย่างนี้ผมก็ นี่เนี่ยผม กูเดินมาเอารถเดี๋ยวกูไปสินทรไปแจ้งความอีก
แล้วทำไมเขาถึงทำร้ายเราอะคะ
ปาดหน้าเขาอ่ะใช่ เออเสร็จปุ๊บออกมาลงมาสามคนเลยเอาค้อนมาทุบด้วยมีคลิปด้วย
อ๋อ อ่าเห็นเห็นในคลิปมีค้อนด้วยใช่ไหม
รู้ เออเนี่ยมันรู้ผมถามคนตรงเนี้ยมันไล่กระทืบอ่ะ
แล้วมีปืนไหมเขามีปืนไหม
ไม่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 รู้ไม่ไม่รู้อันนี้นี่โดนโดนกระทืบตรงนี้
ตรงไหนจ้าตรงไหน
นี่ตรงเนี้ยเนี่ย
ตรงนี้เลยนะ อ่า
อ๋อนี่ของ เราคนตอบเปล่าเราเรื่อง ต้องมายุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนักข่าวไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดิคุยดีๆดิ นักข่าวคุยกับพ่อหน่อย
ถามว่าพี่โดนตรงไหนคะ
กูโดนตรงนี้
เออกี่คนที่มารุมพี่อ่ะ
สามคน
สามคน
แล้วก็อ๋อนี่กูไม่เป็นไรก็ไม่มี
หนูถามว่าพี่เจ็บตรงไหน
เอานี่ทั้งนี่ลายลายกูยกไม่ขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวกูแจ้งความนี่ไปหาหมอนี่กูเดินกลับมาจากโน่น กูพูดไม่พอ
ค่ะ
นักข่าวก็เลยบอกเอ่อเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ดีๆเนาะจะได้เล่าต้นสายปลายเหตุได้ถูกเกิดอะไรขึ้น
แก แกพร้อมปะทะเลยนะเนี่ย
เออนักข่าวยืนไกลออกมาช่างภาพถอยออกมาอีกใช้วิธีการซูมเอาค่ะ ผ่านไปห้านาทีพี่เขาก็ใจเย็นลงค่ะคุณสุรภาพหรือว่าบังมดก็เลยเล่าให้กับนักข่าวฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าปากซอยพัฒนาการสามสิบสองระหว่างทางก็ผ่านหน้าร้านอาหารทะเลเบิ้ลรถจักรยานยนต์ทางฝั่งนั้นน่ะเขาก็ไม่พอใจหาว่าเราไปท้าทาย เราก็ไม่ได้ท้าทายเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของเราตามปกติแต่ก็ได้ถ้ามันหาว่าผมท้าทายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสดทั้งคู่นักข่าวก็ฮะ <laughs> คือหมายถึงเก๋ากันทั้งสองฝ่าย
อืม
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุขับขี่รถตามมาแต่มันมาหลายคนมารุมทำร้ายตนเองแล้วมีคนนึงใช้ค้อนด้วยทุบลงไปตั้งหลายครั้ง แล้วตอนนี้เลสข้อมือกับโทรศัพท์มือถือหายก็ไม่รู้ว่าช่วงชุลมุนคนก่อเหตุเอาไปหรือเปล่า
ผมขี่รถจะไปซื้อเนี่ยซื้อซื้อซื้อน็อตให้เขาเนี่ยแล้วรถส่งของอ่ะมันมันขี่มาปุ๊บมันจะถอยหลังเข้าใช่ผมก็เบิ้ลรถใช่แล้วก็จอดหน้ารถมันมันลงจากรถเลยมันจะหยิบไม้มาไล่ตีผมผมบอกแป๊บนึงผมไปทำธุระก่อนเดี๋ยวมาแล้วเสร็จผมไปซื้อของผมกลับมาผมเบิ้ลรถหน้าบ้านเลย มาจอดรถเลยบอกมึงเนี่ยมึงสดจ้ะได้กูก็สดจ้ะมาดิมันถือค้อนมาแล้วก็ญาติมีสองคนลงมาเลยพี่ถือค้อนถืออะไรมารุมผมอ่ะ คนเดียวครับกว่าออกมาได้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้พี่ เนี่ยมันกดให้ลงตรงเนี้ยอ่านี่ไม่ลงนี่แข็งพอจ้ะ อ่าก็สู้ได้ไงพี่ผมผมแต่ผมก็ไม่หนีอ่ามันรุมจริงๆแล้วโทรศัพท์ผมหายด้วยไม่รู้จักกันไม่รู้จักกันไม่รู้อะไรเลยผมอ่ะไม่ใช่ว่าไปกวนก็คือว่าผมรถขับรถอย่างนี้อยู่แล้วพี่ผมไม่กลัวหรอกพี่บอกมาปะทะกันเลยอะไรก็ได้หรือว่าจะมาเคลียร์เรื่องตังค์เรื่องอะไรก็บอกมาผมอยากได้ตังค์มากกว่าเอามาเคลียร์บอกว่ามึงมึงต้องการอะไรแล้วของกูของ
เชื่อแล้วล่ะว่าแกสดจริงและแกพร้อมปะทะตลอดเวลา
สดไม่สดไม่รู้แต่บังมดโดนกระทืบไปแล้วนะคะทีนี้ตำรวจสน.คลองตันเมื่อกี้เห็นภาพใช่ไหมรถตำรวจลงพื้นที่มาก็พูดคุยกับทางผู้บาดเจ็บแล้วก็เชิญตัวไปให้ปากคำต่อที่โรงพักนะคะแล้วตำรวจก็รู้ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุแล้วตำรวจบอกว่าถามไปถามมาคนในชุมชนเดียวกัน
<chuckles> อืม อืม
รู้จักกันหมดอาจจะคอมเมนต์กันนิดหน่อยเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับ อ๋อแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
อืม
โอ๊ย บังมดน่ะเหรอ แกจะขี่มอเตอร์ไซค์แปลกๆแบบนี้อยู่แล้วไง
อื
<chuckles> มันก็เลย
ม
อาจจะไป คือรบกวนโสตประสาทของพ่อค้าอะไรนะปลาย่างใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเข้าใจว่ามาก่อกวนหรือเปล่าแล้วบวกกับคำคุยสดเหรอสดปะล่ะอย่างเงี้ย
เออ เออ